เดี๋ยวผมเบิ่งของน้ำซุปนะครับผม เอาแม่ใส่แบบงาเขามาใส่ไหม
ว่าอยู่ปวดกินไปว่าไปว่า
สวัสดีครับผมวันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวทวัดบุรีครับผมวันนี้ โอ้โหก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ้างครับผม ทีมงานเพียบเลยเต็มร้านครับผมสุดยอด
อาจสามารถได้ดิ
อาจสามารถบอก
ตามไปขาด
บอกครับขอบครับผม อันนี้เขาเอิ้นอยุไซครับนี่ครับ บอได้ยิน
มันยังเซอร์
ยังเซอร์ <laughs> ลืมแล้วไหมค่ะลืมแล้วมาทวนไหมแม่
บะหมี่เหลืองก่อนเลยดับแรก
เอามันมีเหลืองรับแรก
ของผมของผมเส้นเล็กนะครับ
ค่ะ
เส้นเล็กเนื้อเปื่อยแหละครับ
เส้นเล็กเนื้อ
เอาสดก็ได้เนื้อสดก็ได้ครับ
รสเยอะบ่ อากาศตื่นเต้นขึ้นก่อน
<laughs> อย่างนี้ยำผมด้วยครับผม
มีมีได้เขียน
โอ้ยยำยำยำ แมน นี่ครับ แดงพีดีตับหวานแฮมเบาๆ แฮมอยู่
โอ้จูเนียร์ขึ้นคันเดียว
เกอร์
จูเนียร์เรียกว่าเดียว
กินน้ำกันเพื่อนเพื่อนนี่
โอ้ยพี่เขาไอ้ซิม
อาตีสายอ่อน
เนื้อ
สุดท้ายครับ
เสียบแล้ว
เอโซ
ครับผม
อันนี้แม่ม่านครับแม่ม่าน อันนี้ซ่องนี่ยังครับนี่
ต้องตันน้อยๆค่ะอีหลาคนผู้ให้
สื่อสองนี้
อ๋อกับ
น้อยโจ
เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวกันมึงเดี๋ยวมาเที่ยวครับ
นั่งนั่งยางบนหัวอยู่เลย
มีส้มตำพอไหมครับนี่ ผมเบิดเลยครับผม ใส่กะเพราสดๆเลยผักบุ้งคะน้าโอ้โหปลูกเองว่านี่
ใบหัวที่
ขายเห็ดอยู่ โอ้โหใส่ลูกชิ้นแซ่บพร้อม นี่ครับลูกชิ้นแซ่บ โอ้ยหอมมากเลย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดบ่ได้กินโดนเนื้อนะผม รอเบิ่งครับ
ดีกลัวมาแห้งเลย
เป็นมีเต้าหู้ยี้พร้อมครับผมเนื้อมันของเต้าหู้ยี้ครับ
กิ่งลงแม่ กวาดคือผม ถ้าโดดลุก กิ้งกันไปอีก ลุกมันดังได้ใหญ่ เรือมือกับจานแล้ว
ออกมาเลยเนาะแกออกมาเลยเนาะ
เนื้อลวกครับผม นี่ครับหน้าตาโอ้เนื้อสด ลูกชิ้นแซ่บพร้อมเด็ดแน่นอนครับผม
จะว่ามาแค่ตีว่าเป้ารับได้เป้าจบ
ตะเกียบมีอันนี้พร้อมครับนี่ สีเขียวๆสีพร้อมคลาสสิกนะครับนี่
ปุ๊บปั๊บเลยไหมโอ้หลับไว้
หาเบิ่งยากแล้ว
โอ้ป่านนั่นแล้วเนาะ
มาเครื่องปรุงเดี๋ยวปรุงให้เบิ่งครับผม
โอ้ไรอะไร
นี่น้ำเต้าหู้ยี้พร้อม
เนี่ยมานี่แทบเป็นว่าอยากเป็นได้รับต่อเลย
เสิร์ฟกันเรื่อยๆเลย
โอ้ยมาเลย
มีซีครับ
นั่งเยียถ้วยต้องวางสิ
สามบ่
เหลือสอง
เหลือสองถ้วยครับ
สองถ้วยครับ
ครับ พริกลงไป กลิ่นเบาๆครับผมหอมมันไก่
จานนี้แหละจาน
จานไป
ต้องปรุงด้วยจังไงรู้เลยมือเราสั่ง
หนึ่ง น้ำซุปหวานอยู่แล้วครับผมถ้าน้ำตาล ใส่เหมือนเดิม
กะปีบุ
เนี่ย บ่แม่นน้ำเต้าหู้ยี้นี่
เป็นไงวะ
จังลองเบิ่ง ถ้าแม่นตุ๋นเนื้อเปื่อยก็จะสิใส่นี่เบิดครับผมเป็นเนื้อเปื่อยนี่
มีกับปียังน้อย นี่ดิกะปิ
โอ้โหนี่มากันเนี่ยไม่
หอมมากเลย
รักจัดเต็ม
ปีกก็มี
กินมันเป็นสื่อเอาผัก
อ๋อแดงนั่น
กินว่าเมื่อเราไปเส้นปล่อยปลาแล้วมั้ง
สื่อเล่าอะไรเนาะ
ผักเหรอ
โหดไหลดีวะ
กำได้เลย
ปลาปลากระโจกเอาละวะ
เขาตัวมันใส่ลุ่งดังเลยตั้งแต่เช้าคุณ
แต่เขาจำบ่บาป
นะครับน่าจะเป็นน้ำส้มครับนี่
ตัวใส่แบบ
สมพริกดอง
ไปอ่ะ
ละลายกะปิครับ
เออ
ใส่พริกเนี่ย
ผมท่านเลี้ยวมี
นั่น
บู
คือเรากินจนมัดถ้วยแล้วเนาะแล้วยังปรุงอยู่เก่าอยู่ กินไปปรุงไปเนาะ
แซ่บแซ่บ
ของกันก็ว่าเปิดมิเตอร์น้ำเหมือนกันมีแต่อาบน้ำยางไว้ไหนเราน้ำยางไปหายางเปิด
อีกซ่อน
ได้ได้ครับ
ทีเลยแบบที่นี่
เดี๋ยวกินซอสพริกก่อน
ได้เลย นี่มันหอมปีมั้ยวะ นะครับลืมซอสพริกครับผม ต้องใส่ต้องใส่ครับผมก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านตรงนี้ซอสพริก
เบิดเบิดทั้งไหนต้องเท
นะกินกันครับที่นี่
ไว้
แดงสนามูครับผมเบิร์ดก้อนมู
เส้นหมดแล้วบวกเข้าไปบวกลูกชิ้นเนี่ย
เอา นี่เด้ทางของอาร์ตี้ก็ได้นี่
เอาที่ล่ะ
ของลูกเกอร์พวกนั้นน่ะ
นี่ก็ได้เอื้อนละ
เอา
มาหาบอกบอมมานั่เลยมันคือมันถามกูอยู่บ่ขายจะไปไหนบอกว่าไปปั้นหน้าน่ะดีแล้ว
แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่
ยอดสุดยอด
ตื่นระบอกบอม
ก๋วยเตี๋ยวบ้านยังเสื้อ
ปั้นน้
อันผมนอกแสดงว่าผมปวดหลอกเขาด้วย
เอาก็เป็นกัน
นี่พิเศษเนาะ จุโจบริษัทพิเศษคือข่อย
มินิมินิมากกัน นะครับอื่นเมื่อเราจะได้กิน ไปหาป่าตอครับเลยว่ากินรสจัด แล้วใส่น้ำมันแซ่บดี
ห่วย
รสเหนียวนุ่ม
ปรุงมาได้
ใจเย็น
ในแซ่ใจมากเลยเป็นมัน ทั้งกะปิทั้งน้ำนี่หอมมากเลย ลองลูกชิ้นจำกับเนื้อ
คนคนบ่ได้ดิ
โดนด้วย
ไอแดงเจ้ายิ้มไป ยิ้มไป
แล้ว
ยิ้มไปนะ
ล่นถ้วยครับผม
พูดเอาไป
อืม
ไม่บอกก็จะเอาซ้ำเลย
จะเอาไปตั้งให้อีกเนาะ
มันแบ่งเด่นกันหลาย
เดี๋ยวประมาณนี้
มีอย่างใหญ่เป็นไง
ได้ไหม สดน้ำ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
สอนไหนนู่นตัวนั้น
ๆตอนยกถ้วยเลยทั้งเนี่ยว่าสดดอก
ยำซอสพริก
ไอ้ที่ชอบพี่กันได้
ลองอยู่
ไม่หรอวะ สุรันยะสาอะไร
แซ่บตัวดอก แต่ก็ร้านยายจ่าย
เปียกมันล่ะนั่งอยู่นี่
ไปร้านยายจ่าบอกร้านยายจ่าแซ่บมากร้านนี้บอกว่าแซ่บกว่าร้านนี้
กลับไปมึงวันนี้
ก็เปิดร้านตีเขาเจ้าเนี่ยร้านอยู่
แซ่บมากที่ไหนครับ
ขึ้นเลยหวานหวาน
คุณไม่เอา
นี่อย่างนึงยังก็เลย
พูดไปกันกันใช่ไหม
คือว่าเขาแฮมก็เลยหลายเดี๋ยวเลย
โชคปรุงแซ่บ
เก็บมาหลายกัน
โอ้ยไปเอาหุ่นเลย
ตัดเบิดเลย
ไอ้ เกี่ยวเขาเป็นเสียผู้บาทเท้าตัวอยู่ เสียสีไม่ต้องกินก๋วยเตี๋ยวไก่
หอมหิน
เจ้าไปเจ้าไปตักเสียง
นายจะสร้างเกาเรา
ว่ามีสอนสดกี่ลูก
จังสาใจครับผม
นั่นแม่แม่ล่างไม่เหรอ
นี่อยู่ครับนี่อยู่
โอ้ยยกถ้วยพูดยังยังยังสาใจ แซ่บว่าล่ะแซ่บว่า
แซ่บมากครับผม มาครับเบิ่ง แฟนแฮมเบาๆซิมครับที่นี่ มีแบ่งเส้นให้กันพร้อมเด้
หนังบอกมาเลยโฆษณาขายก๋วยจั๊บอีก
ไปขายก๋วยจั๊บได้ขายก๋วยจั๊บอุบลนี่สั่งไปได้ พอได้บาทเด้
สามสิบห้าสามพอร้อย
สามสิบห้าบาทสามพอร่อยครับ
แค่จำได้
โอ้ก็ก็ได้หลายอีกเนาะ
หาผมแห้งเลยขายน้ำจิ้มอีกอะ
เงอ จิ้มจิ้มยายสามีนี่หลังรถเอาอยู่เหรอโฆษณาหน่อยเหรอ
ประหยัดประหยัด
เกี่ยงเบิดครับผม
มาสาเว้ยสัตว์ก้อนแล้วหิว
อันนี้เส้นใหญ่ อ๋อครับ